บุญสูงสุดคือรู้พุทธจิตแห่งตนนี่แปลว่าอะไรคำว่าพุทธจิตก็คือ รู้แล้วก็ไม่ยึดหมายในรู้เพราะรู้ว่ามันไม่เที่ยง
ครับ
รู้แล้วปล่อยรู้แล้วปล่อยเนี่ยก็เรียกพุทธจิต
จริงๆรู้แล้วก็ทบทวนตัวเองไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อย
ครับจนที่สุด automatic ทำงานเอง
ๆอืม
ไม่ยึดหมาย
ครับ
อยู่กับเขาก็ได้เขาจะไปก็ได้
อืม
คุณจำเป็นต้องรู้เลยว่าอนุภาคใดของกระแสไฟฟ้าเข้ามาหลอดไหนเมื่อออกหลอดนี้แล้วจะไปสู่บ้านไหนไปสู่ตู้เย็นพัดลมจำเป็นต้องรู้ไหมไม่จำเป็นเลย
ครับ
คือหลักมันเป็นไปของมันเองไม่ใช่เราไปทำขึ้น
ครับ
ทุกวันนี้ที่ผิดที่บ้าเพราะไปสร้างขึ้น
อืม
ใช้จินตทัศน์ไปสร้างนั่นก็คือความคิดไปบดบังจิต
ครับ
จิตเนี่ยมันเป็น automatic
ครับ
นี่ไอตัวปรุงแต่งต่างหากทำให้มันโง่
อืม ถ้าคุณอ่านไปเหอะอ่านไปอ่านไป
จำไม่จำมันผ่าน automatic มันทำงานเองถ้ามีความเชื่อมั่นอย่างนี้แจ๋วไหม
อืม
โดยไม่ต้องไปบีบไม่ต้องไปเค้นมันเลย
ใช่อ่านรอบนึงไม่รู้เรื่องก็อ่านสองรอบสามรอบสี่รอบ 10รอบ 100รอบ
ถูกต้องเพราะ automatic ทุกคนมันเหมือนกันหมด
อืม
หลักธรรมไม่มีเลยว่าใครเก่งกว่าใคร
ครับ
ไม่มี
เหมือนใครปาหินใส่หน้าเราก็เอายกมือบังโดยอัตโนมัติก่อน
เนี่ย
อืม เป็น
เห็นไหมเพราะในการเรียนรู้ธรรมชาติก็คืออะไร
สัญชาตญาณเดิม ครับ
ก็คือมันเป็นของมันเองอะ
อืม
ถ้าเราไม่ไปฝืนมันก็คือให้มันเป็นของมันเอง
ครับ อืม จริงๆหลักมันมีอย่างนั้นอืม
ก็สัจจะซึ่งมันเป็นของมันเอง
ครับ
ถ้าโลกธรรมเราเป็นอย่างนี้ถ้าโลกุตระเราเป็นอย่างนี้
ครับ
ในร่างกายเรามีทั้งโลกธรรมและโลกุตระตัวจิตเนี่ยมันเป็นตัวโลกุตระ
ครับ
มันไม่ดับ แต่เมื่อไหร่ที่ใจเนี่ยไอ้ตัวปรุงแต่งขึ้นเนี่ยตัวเนี่ยตัวร้ายเลย
ครับ อืม
ชั่วเข้ามาเราไปบังไอ้ความสามารถ เราคิดง่ายๆสัตว์ทุกชนิดมันเข้าโรงเรียนเรียนหนังสือป่ะ
อืม
ทำไมเวลามันไม่สบายมันหายากินเองได้
ครับ ไม่มีใครสอน
ฮ่า
แต่มันเป็นตัวเหมือนที่ว่าค่อยๆเรียนรู้
ถูกไหมมันปลูกฝังของมันเองโดยสภาวะธรรมของมัน
ครับ อืม เสือต้องกินเนื้อ
ไม่งั้นมันอยู่ไม่ได้อ่ะ
กวางต้องกินใบไม้อะไรเงี้ย
ถูกป่ะ
แล้วจริงๆเราก็มีสภาวะเดียวกัน
ถูกแล้วถ้าเราอย่างไอ้พวกที่เขาศึกษาฮวงจุ้ยนี่หมายความว่าอะไรพลังธรรมชาติที่มันเป็นเช่นนั้นเองของมันอยู่เองเนี่ยถ้าเราไปขวางมันเราก็โดนพลังของมันด้วย
อืม
เช่นลมเนี่ย
ครับ
ถ้ามันรวมกันมากๆมันเป็นพลังไหม
อืมใช่เป็นพายุเลย
ฟ้าแลบฟ้าร้องมันเกิดจากอะไรการเปลี่ยนแปลงของผลึก
ครับ
การเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิของผลึกและความเร็วที่เป็นเร่งมันทำให้ผลึกนั้นกระทบกันก็เกิดประจุไฟฟ้าขึ้นละ
ครับ ครับ
ถูกไหม
อืม
บนผิวโลกเราเนี่ยในชั้นบรรยากาศเนี่ยวินาทีหนึ่งนักวิทยาศาสตร์เคยคำนวณมันเกิดฟ้าผ่าตั้ง เฉลี่ยแล้ววินาทีละ100 ครั้งอะ
อืม จะเกิดอยู่ทุกที่ทั่วโลก
แต่มันจะเกิดตรงไหนบ้างไม่รู้อะ
แต่จริงๆเราก็ไม่
เพ ราะ
มีหน้าที่ที่ต้องไปรู้
ในความว่างมันมีประจุอยู่
ครับ
ทุกอนูแปะแค่อธิบายไง
ครับ
นิพพานไม่ช่วยอยู่ที่นั่นอยู่ที่นี่ไม่ใช่มันมีทุกอนู แต่ว่าแต่ละอนูเนี่ยมันมีโปรตอนอิเล็กตรอนนิวตรอน
ครับ
แต่เมื่อหลายๆอนูมาร่วมกันมันเป็นพลังอย่างนี้เข้าใจหรือเปล่า
ครับอืม
แต่ละอนูก็มีพลังอยู่แต่เมื่อหลายๆอนูเนี่ยมันร่วมกันเนี่ยมันจะเป็นพลังมหาศาลเลย
ครับ
เดี๋ยวนี้นักวิทยาศาสตร์ก็ยังคิดอย่างนี้เลย
ยัง ครับ
ถ้าสามารถรวมพลังของสิ่งที่มีในธรรมชาติได้เนี่ยเขาใช้พลังงานมากกว่าพลังงานนิวเคลียร์พันเท่า
นิวเคลียร์ อืมครับ
เคยได้ยินหรือเปล่า
เคยได้ยิน
อ๋อเนี่ย
เขาพยายามจะดึงพลังจากไออากาศที่อยู่รอบตัว
ถูกต้องถูกต้องจิตก็เหมือนอย่างนี้เลย มันเป็น automatic ของมันเพียงแต่เราไปคิดแล้วไปลดพลังมันลง
ครับ อืม
การคิดนี่ไม่ใช่แปลว่าการเพิ่มนะทุกวันนี้ไอ้ที่ผิดที่บ้าก็เพราะไปคิด
ครับ คิดเยอะไป
ปรุงแต่งมากไป
อืมโงเห้งจริงแล้วมันคืออะไร
เนี่ยฟังให้ดี ร่างกายเรามันจะมี automatic อยู่คือในตัวเรามันจะมีตัวกายคือดินน้ำลมไฟ
ครับ
มันจะมีตัวจิตซึ่งเป็นตัวรู้ ไอ้ตัวรู้เนี่ยพอเวลามันถูกปรุงแต่งในทางที่ถูกด้วยความคิดที่ถูกโดยการปล่อยให้มันเป็นธรรมชาติ ไอ้ต่อมใต้สมองเนี่ย ถ้าเราสบายใจ
อืม
คิดในทางที่เป็นธรรมชาติของมัน
ครับ
มันจะหลั่งสารออกมาทำให้สภาวะร่างกายสมดุล
ครับ
มันก็เกิดสดชื่นเปล่งปลั่ง
อื
ตามีประกาย
ม ครับ
หน้ามีราศีคือการทำงานถูกส่วนโดยสภาวะธรรมชาติของมันนะ
ครับ
อย่างเงี้ยเข้าใจหรือเปล่า
คือปล่อยให้ร่างกายมันทำงานไปตามกลไกของ
อย่าไปฝืนมัน
อย่าไป
กลไกมันจะทำงานของมัน
ครับอื
อย่างเงี้ยเข้าใจไหม
ม แล้วมันก็จะแสดงออกผ่าน
มัน
หน้าตาท่าทาง
พอ automatic เนี่ยร่างกายมันสร้างขึ้นมาของมันทุกอย่างให้มันแบบถ้าอย่างนี้แล้วผลลัพธ์จะออกมาเป็นอย่างนี้ถ้าอย่างนี้ผลลัพธ์จะเป็นอย่างนี้คือมันมีความปราดเปรื่องในตัวของมันซึ่งเราเรียกว่าพุทธะ
ครับ ครับ
คือตัวรู้แจ้งมันคุมของมันอยู่ของมันเอง ถ้าปล่อยให้ตัวนี้ทำงานเนี้ย
อย่างนี้ อย่างนี้คนที่บอกว่าเอ้ยโง่เฮงคุณไม่ดี
ก็
ตาคุณโง่เฮงไม่ดีนี่จริงๆไม่ใช่
ไม่ใช่
คุณต้องไปแก้ที่วิธีคิดคุณ
ก็นั่นเลย
เปลี่ยนจากข้างในของคุณ
เพราะไอ้นี่มันตัวสะท้อนกลับคือผลของไอ้ตัวนั้นต่างหาก
ครับ
เพราะไอ้ตัวนั้นเนี่ยถ้าสารมันหลั่งมาปกติตามีประกายผิวพรรณก็มีราศีจริงหรือเปล่า
ครับใช่ครับ
คือเราไปทำให้มันผิดจากสภาวะของมัน
เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าเปลี่ยนโง่เฮงเปลี่ยนได้ไหม
เพื่อเปลี่ยนได้
เปลี่ยนได้แต่ต้องเปลี่ยนข้างในก่อน
แน่นอน แน่นอนบุญแปรเปลี่ยนชะตาบุญสูงสุดคือรู้พุทธจิตแห่งตนเข้าไปถึงตัวนั้นอีกแล้วเห็นแล้วปะ
ครับ ครับ
คือธรรมชาติที่เป็นจริงของมันเป็นอย่างไรอย่าไปฝืนมัน
ครับเพราะฉะนั้น
อย่างนี้เข้าใจยัง
ดวงก็เหมือนกัน
เหมือนกันดวงมาจากอะไรดวงคือชะตา
อืม
ชะตามาจากกรรมดีกับกรรมชั่ว
อืม
บวกกับความมุ่งมั่น
ครับ
คือรู้แล้วเปล่าว่าสภาวะเดิมมันเป็นอย่างนั้น
อืม
สรรพสิ่งล้วนถือกำเนิดมาจากสุญญตาภาวะคุณต้องมีความอ่อนน้อมอ่อนโยนโอนอ่อนผ่อนตาม
อืม
เพราะถ้าคุณมีอันนี้ใครเขาก็อยากรับคุณเป็นศิษย์เขามีอะไรเขาก็อยากให้คุณรู้
ครับ ครับ
เพราะคุณไม่อวดเก่ง
ครับ
โดยสภาวะคนอวดเก่งมีใครชอบ
อืม
ใช่ป่ะ
ฉะนั้นถ้าดวงชะตานี่แปะอธิบายแบบ
ชัดหรือเปล่าอ่ะ
หลักธรรมหลักธรรมเนี่ยคือแบบเนี้ย
ชัดเลยอ่ะ
ครับ
ชัดเลย
แต่กรรมดีกรรมชั่วประกอบกัน
กรรมดีคืออะไรพุทธจิต
อืม
กรรมชั่วคือสิ่งที่เป็นมลพิษที่ใจมันปรุงแต่งขึ้น
อืม
เห็นหรือยัง
ครับ
และคุณมีความคิดที่จะปล่อยวางเหมือนกับธรรมชาติที่มันมาไหม
ครับ
ทำไมคุณไม่เอาธรรมชาติเป็นตัวอย่าง
อืม
บุญสูงสุดคือรู้พุทธจิตแห่งตนอะไรคือพุทธจิตล่ะ
อืม ครับ
เมื่อกี้ที่อธิบายเนี่ยที่ต้องการเน้นเพราะตัวนี้เป็นหัวใจ
ครับ
พุทธะแปลว่าความรู้แจ้งคำว่าความรู้แจ้งไม่มีตัวตน
ครับ อืม
ถูกไหมสุญญตาภาวะมีตัวตนที่ไหน
ครับ อืม
แต่มันทำงานได้อะ
ครับ
แล้วมันมีจริงไหมมี
ครับ